สวัสดีครับ วันนี้ ผมอยากจะให้ดู นาฬิกาเก่าของผมนะครับ มันเป็น นาฬิกา CASIO ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน มีความทนทาน แล้วก็ ไม่ตกนะครับไม่ตกแตก กระจกทนทาน แล้วก็ผมก็เก็บไว้ได้นานก็คือ นาฬิการุ่นนี้ ซื้อเพราะว่ามันราคาถูกดี ตอนนี้ไปสำรวจที่ Shopee ราคาอยู่ที่315 บาท ซึ่ง รู้สึกว่าถ่านจะเก็บไว้ได้นานนะครับก็คือมันไม่กินถ่านก็คือ เกือบเป็นปีเลยนะครับ น่าจะประมาณ6เดือนหรือ8เดือนนี่แหละนะครับผมก็ไม่ได้ใช้แต่ก็ได้ยินเสียงเตือนในช่วงค่ำ1 ทุ่ม 3 ทุ่มนะก็มีการเตือน อยู่เหมือนกันนะครับโทรศัพท์เครื่องเล็กๆเครื่องนี้ ก็เลยอยากจะนำมารีวิวนะครับ เป็นนาฬิกาที่ราคาถูกที่สุดทนทานนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ครับให้ดูใกล้ๆ เป็นนาฬิกา CASIO รุ่น F-91W นะครับ เป็นนาฬิกาข้อมือ สำหรับผู้หญิง มันจะมีขนาดเล็กๆกระทัดรัดนะครับ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็เด็กๆ ที่เห็นใน เว็บไซต์นะครับ ก็มันจะมีสีฟ้า ตัวสีฟ้า สายสีดำนะครับส่วนของผมที่เห็นอยู่ในนี้ เป็น สีดำ แล้วก็ ตัว กรอบสีดำแล้วก็สายสีดำ รูปทรงนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยม จัตุรัส ขอบ กลมมนนะครับ แล้วก็มันจะมี 3ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนี่เป็นปุ่มไฟนะครับ ปุ่มที่2เนี่ย เป็นปุ่ม น่าจะเป็นตัว รีเซ็ตใช้ปรับนะครับ ส่วน ปุ่มนี้ เป็นปุ่ม ปรับเวลานะครับ ตั้งเป็น12ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงครับ นาฬิการุ่นนี้ ก็ มีคุณสมบัตินะครับก็คือ มัน สามารถ กันน้ำได้ถึง 30 เมตรนะครับ กันน้ำได้ถึง 30 เมตร ในนี้ก็จะเห็นว่า มีวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ Monday วันจันทร์ วันที่ 19 นะก็บอก วันแล้วก็ วันที่นะครับ อันนี้ก็ เป็นเวลานาทีและวินาที เดี๋ยวให้ดูวิธีการปรับนะครับ ครับอันนี้ปรับเป็น 12 ชั่วโมง นะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลาตอนค่ำแล้ว เพราะนั้น เราจะต้องปรับเป็น 24 ชั่วโมงด้วยปุ่มด้านขวามือด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็ปรับอย่างนี้ ส่วนปุ่มนี้เป็นตัวปรับรีเซ็ตนะครับผมยังไม่ได้เรียนรู้การใช้แต่ข้างบนน่าจะเป็นปุ่ม ปรับ เรืองแสงให้ดูตอนกลางคืนนะครับ ลองปรับดูนะครับปรับเรืองแสง เราจะเห็นว่ามันเป็นแสงสีเขียวที่ขอบตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เคล็ดลับ เทคนิควิธีการใช้แล้วก็ การปรับค่านะครับ กับ นาฬิกา ข้อมือขนาดเล็กในราคาประหยัดนะครับซึ่งมีความทนทานนะครับเพราะเป็นนาฬิกาสะสม ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับผมใช้เป็นนาฬิกา ตัวใหม่แต่ก็มาสาธิต ในส่วนของการใช้ ให้เข้าใจในเรื่องของการ เซตตั้งค่านะเวลาคน ที่เจอปัญหาอาจจะ ปุ่มไหนเป็นปุ่มอะไรนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับข้างบน นาฬิการุ่นนี้ข้างบนเป็นปุ่มปรับเรืองแสงเอาไว้ดูตอนกลางคืนอันนี้เข้าใจว่าเป็นปุ่มปรับเซตตั้งค่า น่าจะเป็น วันที่แล้วก็ เวลา ชั่วโมงนาทีนะครับ ส่วนตรงนี้ ถ้ากดครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นตั้งเวลา 12 ชั่วโมง หรือว่ากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะตั้งเป็นนาฬิกาเป็นเวลา 24 ชั่วโมงอย่างตอนนี้ถ้าตั้ง 24 ชั่วโมงมันก็จะมีช่วงเวลาเป็น 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 54 นาทีอันนี้ก็ เวลาก็ใกล้เคียงนะครับแต่ก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่แต่ก็ มา สาธิตวิธี การใช้ ให้ดู เป็นการ สาธิตให้ดูเล็กๆในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการ ซ้อมรีวิวครั้งแรกนะเกี่ยวกับคนที่เจอปัญหาในเรื่องของ การเซตตั้งค่าหรือไม่รู้ นาฬิกา CASIO นี่เป็นยังไงนะ CASIO นี่เป็นนาฬิกาที่ทนทานนะครับ ของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีหลายรุ่นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ มานำเสนอให้ดู รุ่นต่อๆไปแล้วกันนะครับเอาในส่วนที่ผมมีนะครับ วันนี้ก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ